เทวสถานโบสถ์พราหมณ์เสาชิงช้ารัชกาลที่หนึ่งทรงโปรดเกล้าให้สร้างขึ้น ที่นี่เป็นแหล่งรวมองค์เทพ ลำดับการสักการะ จุดที่หนึ่งพระพิฆเนศเทพแห่งปัญญา ให้มาขอพรขอให้ประสบความสำเร็จ จุดที่สองพระพรหมแนะนำให้ไหว้ทั้งสี่ทิศ ขอพรให้ประสบความสำเร็จหน้าที่การงานเรื่องครอบครัว จุดที่สามสถานพระนารายณ์ภายในยังมีพระลักษมีพระภูมิเทวีให้สักการะ ให้ขอพรพระนารายณ์ขอให้ประสบความสำเร็จพระลักษมีขอเรื่องทรัพย์สินเงินทอง พระภูมิเทวีขอเรื่องการค้าขายที่ดิน จุดที่สี่พระศิวลึงค์ที่ฐานเป็นโยนีส่วนด้านบนคือศิวลึงค์นิยมมาขอลูกโดยเฉพาะลูกชายให้ขอที่ฐานโยนี จุดที่ห้าสถานพระอิศวร ให้ขอพรพระศิวะเรื่องสุขภาพ ขอพระสุรัสวตีเรื่องการแสดงบันเทิง นอกจากโบสถ์พราหมณ์แล้วรัชกาลที่หนึ่งทรงโปรดเกล้าให้สร้างเสาชิงช้า ในจุดที่เป็นสะดือเมือง เพื่อใช้โลชิงช้า แต่ปัจจุบันไม่มีประกอบพิธีนี้แล้ว